แล้วจุดเปลี่ยนก็เกิดขึ้นตอนนั้นผมขึ้นม.2 ม.2 จะปิดเทอมหนึ่งที่บ้านถูกจับแม่กับยายผมถูกจับในคดียาเสพติด ผมไม่รู้จะทำยังไงอะเด็ก14แล้วผมพูดตรงๆว่าพอมันเป็นคดีแบบนี้ผมก็อับอายโอ้โห
อับอายที่นี่คืออับอายใคร
ก็สภาพแวดล้อมทั้งชุมชนทั้งโรงเรียนผมไปโรงเรียนก็ลูกอีขี้บ้านมึงขาย
เพื่อนพูดใส่ล้อใส่
พอกลับบ้านเย็นๆเด็กวัยรุ่นนะพี่เข้าทุ่มหนึ่ง2 ทุ่มคือเราไม่ได้ทำอะไรผิดนะแต่พอกลับไปปุ๊บป้าสะใภ้ผมก็จะแล้วไปไหนมากลับบ้านเดือนๆไปเสพไปแล้วสิติดแล้วสิ ก็เลยเกิดเป็นความน้อยเนื้อต่ำใจ
ประชดประชันแล้ว
อาจจะไม่ทันคิดไปเองก็เริ่มขาย ก็เริ่มจากเป็นเด็กเดินยอดปกติขายให้เพื่อนที่โรงเรียนอะไรเงี้ยแต่ก่อนเนี่ยเราอยู่ในฐานะเด็กวิ่งส่งไม่ต้องรับผิดชอบอะไรพอเรามาขายเนี่ยปรากฏว่าเรารับผิดชอบไม่ได้โดนโกงโดนบิดนู่นนี่นั่น
ครับ เอาไปไม่จ่าย
เอาไปไม่จ่ายเพราะผมหน้าเสือไม่แข็ง ใจไม่เด็ดพอที่สงสาร รักษาได้เครดิต
ครับ
มันก็เลยปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองมันเข้ามาเยอะขึ้นก็เริ่มมีความเครียดก็เริ่มหันมาใช้ฟงหวินแต่กลายเป็นว่าพอเราใช้ไปปุ๊บเราไม่หลับไม่นอนเราหลอนสุดท้ายถูกตำรวจจับ
โดนจับครั้งแรก
ครั้งแรกครับ
ถูกส่งตัวไปที่
เรือนจำพิเศษธนบุรี
ความรู้สึกแรกเป็นไง
คือเข้าไปเนี่ยก้าวแรกที่มันเหยียบผมอธิบายไงพี่บรรยากาศมันขนลุกเหมือนเราไปสถานที่วังเวงก็เห็นบรรยากาศก็ผู้ต้องขังนอนเต็มห้องทุกคนก็สบตามันที่เรามองเอ้ยเด็กแถวไหนวะอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยไล่ถามอยู่แถวบ้านใครรู้จักใครไหมพอมาถึงผมเนี่ยเป็นเหมือนน้าผู้ใหญ่คนหนึ่งอยู่ท้ายบล็อกหลังห้องเนี่ยเอ้ยตัวเล็กมานี่เลย
รอยทรงรอยสักมีไหม
แขนยาวขายาวแน่นตึกเลย
สักเต็มตัว
เอ้ยมึงเด็กที่ไหนวะผมเด็กราชบุรณะครับเดี๋ยวจะมาคดีอะไรเนี่ยอ๋อมาจำหน่ายรอบแรกใช่ไหมเนี่ยบอกแค่ครับไม่เคยติดแต่เจอคนรู้จักเจอใครอะไรไงอ่ะเดี๋ยวอยู่กับกูเปล่ามึงอยู่คุกเป็นไหมเนี่ยก็คือเขายิงคำถามมาแบบเราตั้งหลักไม่ถูกอะพี่เบอร์ไหนนั่งว่างๆไหนมึงนวดขากูดิ